เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หม้ออุ้ยหอมหุยหุยเลย สวัสดีในสวนค่ะทุกคน นี่ ลินนี่ทำอะไรคะ จะไปเก็บผักช่วยแม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีในสวนค่ะ พอดีวันนี้คิดจะทำหมกหน่อไม้นะคะทุกคน นี่ แมงลักงามๆเลยค่ะ ไปลงหม้อทะลุ มะเขือเปราะก็เริ่มติดดอกนะคะ ตรงนี้ปลูกอยู่สามต้นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกก็เริ่มติดเม็ดแล้วนะคะ พริกต้นงามมากเลยค่ะ ติดเม็ด โอ้โห ตรงนี้ดู เต็มเลยนี่ โอ้โห อันนี้พริกเม็ดใหญ่นะคะ พริกเม็ดใหญ่ ดูค่ะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ พริกจินดาก็เริ่มเป็นดอก เพราะว่าหนึ่งจะปลูกลงไล่เลี่ยกัน โอ้โห ดูตรงนี้ น่าเอาไปใส่ ตำพริกเขียวน้ำพริกเนาะ ทุกคน โอ้โห ติดดอกเต็มเลยค่ะ ทุกคนดู อันนี้เราก็ต้องบำรุงเนาะ บำรุงดอกเขาจะได้ไม่ร่วงนะคะ ดู แปลงนี้ก็แมงลักเต็มเลยค่ะ นี่ แมงลักทั้งนั้น อู้ต้นนั้นเป็นดอกสูงละยิ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นนั้นไปใส่ เป็นดอกละ หอมๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสีดานะคะ มีอยู่ตรงนี้มี ประมาณหนึ่งทำเอ่อเพาะไม่เยอะนะคะ ประมาณห้าหกต้น แล้วก็เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆพันธุ์ของเยอรมัน มะเขือเทศเชอรี่นะคะ แต่ข้างหน้านะมีอีกนะคะ นี่เริ่มติดลูกดูข้างล่าง อือหือติดลูกแล้วข้างล่างเราก็ตัดออกเนาะ กิ่งที่เราไม่อยากได้นะคะ จะได้มาบำรุงผล ใบก็ตัดออกบ้างข้างล่างเนาะ แต่เหลือไว้ให้ให้ปรุงอาหารด้วยนะคะ ทุกคนอย่าตัดออกหมดนะ แต่ก่อนนะต้นเล็กๆเล็กมากเลย พอมาลงตรงนี้จะมีใบไม้คลุมดินไว้นะคะ ก็มีซูกินี่นะคะ แล้วก็พริก นู่นมะเขือเปราะ พริกเนี่ยหนึ่งเพิ่งบำรุงนะ แต่ก่อน ก่อนหน้านี้ใบเหลืองนะคะ เนี่ยกำลังฟื้นขึ้นมา ใบเหลือง มะเขือเปราะนะคะ บางส่วนก็โดนเชื้อรามาจากนู่นน่ะ ต้นเชอรี่ กำลังเริ่มเป็นดอกแล้วอะทุกคน อือหื ดูซูกินีให้เก็บไหมวันนี้โอ้ สองลูกกำลัง อ่อนๆอยู่นะคะนี่นี่นี่ ยังเก็บไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนผักบุ้งนะคะเพิ่งบำรุงกำลังจะโตนะคะโตแข่งกับหญ้านะคะเนี่ยมีหญ้าด้วย กำลังบำรุงเขาเมื่อกี้โดนความหนาวนะคะหดเลย หดจู่ๆเลยเนี่ยกำลังเริ่มโตงามหอมชีก็โตแล้วนะคะ รอสักหน่อยไม่กี่วันก็โต โตแบบสวยเลยพันธุ์เนี่ยโตดีมาก โตงามอุ้ยแข่งกับผักชีลาวแกงอ่อมไก่นะทุกคนแกงอ่อมเนื้อตำลึงด้วยนะคะ เลื้อยไปสิคะเนี่ยเลื้อยไปตรงนู้น นี่ดู มดก็มาตอม มันหวานเหรอลูกฮะ เดี๋ยวดู ดูโอ้ยปักนิ้วโอ้ยขวนขวนแขน ลวด <laughs> บวบเหลี่ยมค่ะทุกคน เลื้อยไปนู่นเป็นสไปเดอร์แมนไหนเลื้อยมานี่เลื้อยมานี่ดู เชื้อรามาจากต้นเชอรี่ค่ะทุกคน ลามมาทั้งดินเลยโอ้ยมีแตงกวาน้อยให้เก็บแล้วดูสิเนี่ย โอ้ยได้เก็บแตงกวาน้อยๆ เอ้ยนี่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  ไปกินอ่อนๆเลย ตรงเต็งตรงเต็งหลายลูกเลย โอ้โหนี่ก็มีนี่ ได้กินได้กินโอ้ยนี่อีกโอ้ยแตงกวาเรา รอดแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูฟักทองบ้างนะคะ ฟักทองนี่ลูกนี้เป็นยังไงบ้างโตยัง โอ้ยนี่ไง นู่นอีกลูกหนึ่งอุ้ยเลื้อยเลื้อยเลื้อยมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงเขากลับมา ให้เขาเลื้อยไปบน เนินเขาอันสูงส่ง <laughs> ฝักยาวเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ Stangenbohnen เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาพันตรงนี้ปลูกไว้ทั่วบ้านเลยนะคะตรงนี้เป็น หน้าบ้านที่จอดรถเนาะ นี่ก็พริกนะคะ นี่ก็แมงลัก นู่นเอ่อกะเพรานะคะ เก็บ มาเก็บทั่วเลย <laughs> ข้างสตรอเบอรี่ก็จะมีฟักทองอีกนะคะทุกคน เลื้อยไปนู่นแล้ว ดู เอ้ยจะไปหน้าบ้านแล้วจะไปถนนแล้ว โอ้โห นอกจากในสวนก็มีในกระถางอีกนะคะทุกคน <laughs> นี่ยังเอาลงกระถางไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้อีก มาเก็บแมงลักตรงนี้ดีกว่า นี่ เก็บไปเลย ตัดเลยตัดเลยเชิบเชิบเชิบนี่ เขาได้แตกใหม่ หอมมาก หนิงก็ชอบกินแกงอ่อมมากเลยนะคะทุกคน หอมไหมจ้าเอาไปใส่เยอะๆเลยเนาะ ข้าวก่อนก็อ่อม ข้าวก่อนก็แกงเห็ด แล้วก็อะไรอีก อ่อม อ่อมวุ้นเส้นอ่อมวุ้นเส้นใส่ไก่ อะไรอีก แกงอ่อมอะของโปรดหนึ่งเลยโอ้งามจังไปในตะกร้านะ กินีตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ก็เป็นต้นกระเพรา นี่ กระเพราเก็บไปผัดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก หนูจะมาเก็บแมงลักฝั่งนี้ ตรงนั้นเก็บไม่ถึง งามจังเลย ชื่นใจเนาะทุกคนแบบได้กินผักไทย ที่แบบเราอยากกินมากอะ่ะ กลับไทยไม่ได้ก็เนี่ยค่ะ ปลูกไว้เก็บกินเองเก็บทำกับข้าวเนาะ หอม หอมหุยหุยเลย ใครชอบมั้งคะใครชอบแมงลักมั่ง ต่อไปคงเป็นแกงเลียงเนาะ <laughs> เอาในหัวมีแต่เมนู อือหือ แล้วอะไรอีกคะเมนูอะไรอีกนะ เต็มแล้วค่ะเนี่ย อือหือนี่ สุกี้นีของเรานะคะ อือหือ มาลูกเก็บไปทำกับข้าวเมนูเด็ด ย่างย่างอร่อยอร่อย นี่ค่ะเตรียมเครื่องพริกหอมกระเทียมนะคะนี่ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องเดี๋ยวจะหั่นนิดนึงแล้วก็แมงลักของเรานะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่หอม กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ ใส่เกลือ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันนิดนึงหม้อเราเริ่มร้อนแล้วนะคะก็ ใส่ เครื่องแกงลงไปเลย ผัดให้หอมๆใส่หมูลงไปค่ะ เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำปลาสักนิดนึงให้หอมๆนะคะ รสดีสักนิดหนึ่งอันนี้เป็นขนอนะคะ ขนอบรูเฮอ ใส่ แล้วก็ใส่น้ำยะนางลงไปค่ะ เมื่อกี้ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอานางเอกของเราใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เห็นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะแล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อย ใครจะใส่ผงชูนะคะผงวิเศษก็ได้นะ ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะก็เลยเอาแป้งข้าวเหนียวนี่แหละนะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะทำให้ข้นๆสักนิดแล้วแต่ความชอบนะว่าข้นมากข้นน้อยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็มาใส่นางเอกของเรานะคะทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่นางเอกของเราลงไป เฮ้ยเมื่อกี้นางเอกเนาะอันนี้พระเอก <laughs> ผักอีตูหรือแมงลัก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  ก็จะมาโรยพริกลงไปนะคะเพื่อความสวยงาม แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยนะคะ แป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หม้ออุ้ยหอมหุยหุยเลยจ้ามาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคนอือเต็มหม้อเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Essen ist fertig für mein Mann.